สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคน ฝน มันไม่ฝน มันเหมือนกับละอองหมอกลง เพื่อนๆ นะ หมอกลงหนามากวันนี้ วันนี้ได้อะไรมามั่ง กะจะไม่ซื้อ ไม่ซื้อเนี่ย หิ้วอะไรมามั่งก็ไม่รู้นี่ <laughs> ไม่ซื้อ เออ ไม่ซื้อหรอก ถ้าซื้อจะขนาดไหนนะ อันนี้ขนาดไม่ซื้อ นี่ก็หนักมากเลย เอาออกก่อนเพื่อนๆ ไม่ซื้อ จอยไป จอยไม่ซื้ออะไรหรอกค่ะ จะเอาแค่น้ำพริกเผานะ ถูกไป ขนาดไม่ซื้อนี่ ซื้อจะขนาดไหน ใช่ไหมทุกคน ถ้าซื้อจะขนาดไหน นี่ขนาดไม่ซื้อเนี่ย ขนาดไม่ซื้อก็เต็มเลย อาจจะไม่ซื้อนะ อันนี้ซื้อมาจากร้านไทยจ้ะ รากผักชีนะ จอยก็มีอยู่นะ แต่ว่าจอยคงจะใช้หมดละ รากผักชีจ้ะ เกือบ 4 ปอนด์จ้ะ 3 ปอนด์กว่าๆ ไปซื้อมาทิ้งเอาไว้ แล้วก็ที่ตั้งใจไปเลยนะ ที่ตั้งใจจะไปเอาจริงๆ นี่ก็คือ น้ำพริกเผาจ้ะ ยี่ห้อนี้เนาะ ที่ว่าจอยเอาไว้ใช้ทำไอ้ข้าวตัง น้ำพริกเผา ก็จะยี่ห้อนี้จ้ะ แม่พลอยนะคะ น้ำพริกเผากิโลเนี่ย นั่นมันหนักมากเลย กิโลเขาเขียนไว้กิโลเนี่ย ไหนดู 1,000 กรัมอ่ะ 1 กิโลใช่ไหม ถ้า 1,000 กรัมก็ 1 กิโลเนาะ ใช่ปะ ใช่แหละ ถามเขาเนาะ ไม่มีใครตอบเราได้เลยเนี่ย ถามไม่ตอบเองนะ ใช่แหละ ใช่แหละ โอเค นี่ 1 กิโลจ้ะ หิ้วมา พายมา แล้วก็มาม่า เอ้ย โจ๊กเหรอเนี่ย มันเป็นโจ๊กเหรอ นึกว่ามาม่า มันเป็นโจ๊กเหรอเนี่ย นึกว่ามาม่าครับเพื่อนๆ อุตส่าห์จะซื้อไปกินที่สเปน มันโจ๊ก ไม่อ่านไง มันอ่านแค่ว่ารสต้มยำกุ้ง นึกว่าทำไมมันมีแค่สองรสนะ ที่ไหนได้ มันเป็นโจ๊กครับ โจ๊กครับ <laughs> เออ ไม่ได้อีกหนึ่งมาเลย เออ ไม่ว่าอ่านโจ๊กครับติดว่า เออ รสต้มยำกุ้ง ที่แรกก็นึกว่าไอ้บะหมี่ครับเนาะ รสต้มยำกุ้ง ที่ไหนได้เป็นโจ๊กก็โจ๊กก็โจ๊ก แล้วก็อันนี้ได้มาห่อหนึ่ง ห่อเกือบสอง ก็ 2 ปอนด์แหละ ขาดอีกพีเดียว 2 ปอนด์ ไอ้ยี่ห้อเนี้ย ไอ้พะโล้เนี่ย อันนี้ปอนด์ 50 จากมาร์เก็ตค่ะ นะคะ อันนี้ก็ซื้อมา 2 ปอนด์ค่ะ สองกล่องก็ 2 ปอนด์เนาะ เกาลัดจ้ะทุกคน นุ่นน่ะ เออ เนี่ยเกาลัด เอามานึ่ง เอามาอบ เอามาคั่วนะคะ ทำได้หมด เอามาแบบว่าเอามาต้มเสร็จก็แกะแกะแกะแล้วก็เอาไปบวดก็อร่อยนะคะเนี่ย จะไม่เคยหรอกแต่ว่าพูดไปก่อนก็คงจะอร่อยแหละนะคะนี่เกาลัดจ้ะ2 ปอนด์จอยซื้อมาก็80กว่าบาท ช่วงนี้นี่ นี่ได้มานะคะซื้อมา2 ปอนด์ อันนี้ก็อุ้ยองุ่นทำไมตีลังกาหงายท้องเทแร่อย่างเงี้ยซื้อองุ่นขาวมา2 กล่อง กล่องละ1 ปอนด์อู้ กลิ่นมันน้ำตาลมากเลย คงจะหวานเจี๊ยบนะดูกินมากก็ไม่ดีอย่างที่ว่าเราจ้ะทุกคนนะน้ำตาลเยอะ นะคะ แต่ก็ซื้อมา จอยซื้อมาเผื่อพี่ทรายด้วยจ้ะทุกคนไม่ใช่มีแต่จอยนะจอยซื้อมาเผื่อพี่ทรายเพราะพรุ่งนี้จอยจะไปบ้านพี่ทราย จอยจะเอาเสื้อไปให้คุณย่าลองใส่ ถ้าย่าใส่ไม่ได้นะ ถ้าใส่ไม่ได้จอยก็จะเอามาคืนร้านมือสองเขาเขาจะไม่ได้จ่ายเงินเขาไง เอาไปให้ย่าลองก่อน อันนี้ก็องุ่นค่ะ1 ปอนด์เหมือนกันค่ะองุ่นดำก็จอยก็ซื้อมาให้พี่ทรายกล่องหนึ่งจอยกล่องหนึ่งเนี้ย หิ้วมา โอ้วันนี้ของเยอะอยู่หรอกผลไม้อะราสเบอร์รี่มีอยู่วันนี้นะคะ นี่หิ้วมา <laughs> หิ้วมาอันนี้เอาถุงผ้าอีก อันนี้ก็1 ปอนด์ค่ะ ลูกพลับ นะคะ ของจอยสองอันก็จะซื้อมาให้พี่ทรายอันหนึ่ง จะซื้อมาฝากจะไปฝากพี่ทรายพรุ่งนี้ นี่ กล่องละ1 โลนะคะ1 โล1 ปอนด์กลางเยอะ อันนี้เขาเขียนคำว่าคาคี KAKI คาคีเขาว่าอย่างนี้เนาะจอยถามเขาจะบอกชื่อคาคีจะไปให้พี่สายอันหนึ่ง ไม่ใช่ลูกหนึ่งนะแพ็คหนึ่ง <laughs> เอาไปให้พี่สายอันหนึ่งเลย อันนี้จอยก็จะเก็บเอาไว้แต่จอยชอบกินนะคะ เห็นเขาเอามาตุงมาตากจอยไม่อยากมาตากผึ่งในบ้านจอยแมลงเพื่อนๆนะ แล้วก็ องุ่น องุ่นนี่ก็ กระมังละแพ็คละปอนด์เหมือนกัน ก็ซื้อมาเนี่ย1 ปอนด์2 ปอนด์3 ปอนด์4 ปอนด์5 ปอนด์6 ปอนด์7 ปอนด์8 9รวมทั้งเกาลัดนี่นะ9 ปอนด์เพื่อนๆ อันนี้ปอนด์50นี่แหละไป แต่ไอเนี่ยไอโจ๊กครับนี่ประมาณปอนด์กว่ากับ2 ปอนด์นะ อันนี้ขายทีเดียว2 ปอนด์อันนี้จะแพงหน่อย5 ปอนด์6 ปอนด์กว่าๆประมาณเนี้ย ซื้อมาก็อยากแบบไอ้นี่ไงทุกคน อยากแบบจะกินน่ะนะ ถ้าจอยซื้อมาคนเดียวกินคนเดียวกินไม่หมดนะเนี่ย เลยซื้อมาเผื่อพี่สายก็ไปล้างเลือกเอาดีๆ ลูกดีๆที่กินนะจ๊ะ มันจะมีพันธุ์สีแดงกับพันธุ์สีเขียวแต่สามีจอยเขาจะเรียกพันธุ์สีขาวก็ไม่เรียกเขียวนะ หรือถ้าเขาขายตามห้างเขาจะเขียนคำว่า พันธุ์สีขาวเพื่อน white grape เหมือนเด็กเขาว่าเขาจะไม่เรียกว่า green grape นะมัน white grape เออในห้างแพง ปอนด์2 ปอนด์กว่านู่น อันนี้หม้อต้มจับฉ่าย ไปกะจะเอาอันนึงได้มาอันนึง ทุกคน กะจะเอาอย่างนึงได้มาอย่างนึงเดี๋ยวก็จะแยกไว้ที่สายก่อน นะคะทุกคนขาเนี่ย แยกไว้แล้วจอยก็จะล้างนะคะ นี่ ไป แล้วอันนี้ถุงหนึ่ง ฝากพี่ทราย ฝากพี่เขาคนนี้ บ้านนั้นกินแป๊บเดียวหมด บ้านนั้นอะกินแป๊บเดียวหมด บ้านจอยนี่ก็จะนานอยู่เพื่อนๆเพราะอะไรรู้ไหม ไม่ค่อยมีใครเข้ากินไง เปิดน้ำมันก็ดังหน่อยนะเพื่อนๆนะจะแช่จ้ะ แช่องุ่น ซื้อมาก็ต้องแช่อย่างเงี้ยจ้ะ เราไม่รู้หรอกว่ามันมีสารอะไรมั่ง ใช่ไหมล่ะ เก็บถุงเอาไว้ใช้ แช่ก่อน ลูกอันนี้ยังไม่แช่จ้ะมันจะกินแค่ล้าง มันยังแข็งอยู่ลูกเนี้ยไม่อยากจะเอาออก มันถุงขาดแล้ว คนก็แบบ เยอะ เยอะอยู่อะ ตรง market นะก็เดินพอเดินกันอยู่ แต่ว่าในตัวเมืองตามแหล่งศูนย์การค้าจอยไม่ได้เข้าไปจ้ะนะจอยไม่อยากจะเข้าไปจอยไม่รู้จอยจะไปซื้ออะไรไม่มีเงินด้วยแหละ <laughs> ที่ไม่เข้าไปคือไม่มีเงินด้วยแหละ ก็คือจอยมีงบไปแค่20 ปอนด์นะทุกคนนะที่ไปได้ของมามีงบเพียงไม่20ยี่ประมาณเกือบ30 ปอนด์แหละเออเอาสแกนการ์ดไปแลกอ่ะ งบแค่นี้แหละ แล้วค่ารถด้วย4 ปอนด์เนาะก็มันยังไม่หมดหรอก แต่ว่าก็งบแค่นี้ กระเทียมเนี่ยซื้อในห้างแพงๆนะ ซื้อใน market นี่กระเทียม อย่างเงี้ย ถูก ไปซื้อมาจ้ะปอนด์50รากผักชี ขาดไม่ได้ เพราะว่าจอยชอบเอามาทำน้ำก๋วยเตี๋ยวพะโล้ ต้มขาหมูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันต้องมีติดบ้าน ไม่มีติดบ้านไม่ได้ เปิดสิ เดี๋ยวหน้าร้อนเนี่ยจะล้างอีกตู้เย็นนี่มีจอยล้างเป็นคนเดียวเพิ่งบ้านจอยเนี่ยฮะ ลูกผัว ไม่เคยแตะเคยต้องหรอก ไม่เคยล้าง มีเราอะล้างคนเดียวนะพวกไอ้พวกตู้เย็นนี่มีจอยล้าง เขาล้างกันไม่ได้ เอาไปกินในนี้แหละงั้นน่ะ ตอนไปทำงาน คิดว่ามันเป็น <laughs> มาม่าครับอะเพื่อนๆ นี่โจ๊กครับอีก เราก็สั่งโจ๊กมาเอาเยอะอยู่ ก็เอาให้ลูกสาวคนเล็กห่อเป็นของขวัญคริสต์มาสให้ลูกสาวคนเล็ก เพราะตอนนางไม่สบายอะเพื่อนๆ ลูกสาวคนเล็กจอยอะ เขาอยากจะกินข้าวต้มจอยก็สั่งแบบข้าวต้มแล้วก็โจ๊ก แบบชงกินอย่างเงี้ย ถ้าเขาไปตรงไปต้มอ่ะมันลำบากเพราะว่าเขาเช่าบ้านอ่ะเพื่อนๆรวมกันอ่ะเด็กเด็กวัยรุ่นรวมกันอ่ะมันก็เลยแบบว่าลำบาก ในการที่เราจะซื้อข้าวซื้อหม้อซื้ออะไรเพราะมันก็ลักขโมยกันอ่ะนะ เออคนมักง่ายอยู่กันเยอะ ก็เลยสั่งแบบอย่างเงี้ยไปให้เขาชงกินเอา มันเสียมันเปลืองเวลาเขาด้วย เสียศูนย์ ถูกครับ ใส่นิดเดียวพอจอยไม่ค่อยชอบ จอยไม่ค่อยชอบเยอะ ไอ้เครื่องปรุงนะพวกมามงมาม่าพวกอะไรเยอะจอยไม่ค่อยชอบเยอะมันคล้ายๆแบบว่ามันโซเดียมเยอะอะเพื่อนๆ เพราะว่ามาม่ามันก็มีโซเดียมแล้วนะเหมือนโจ๊กเนี่ยข้าวมันอ่ะมันก็อาจจะมีโซเดียมแล้วอะแล้วเราไปปรุงเยอะขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยจะ ไปกันใหญ่ อีกอันนึงเนี่ยหนัก ซื้อมาที่นี่แหละ ทำไอ้นี่ ทำ ไอ้ ข้าวตังน้ำพริกเผา ต้องเปิดดูก่อนเพราะบางทีไม่ซื้อไอ้เครื่องต้มยำมาเช่ยเพื่อนๆเพราะมันคล้ายๆกันเครื่องต้มยำก็จะมี รูปกุ้งอย่างเงี้ยเนาะ เอออันนี้ก็ต้องดู พริกแกงเนี่ยเขาจะแบบ chili paste in oil น่ะแต่ว่าต้องดูว่ามันมีรูปข้าวเกรียบด้วยอย่างเงี้ยให้ความมั่นใจ จอยช่วงนี้จอยหัวสมองจอยมันไปทั่วมันแบบปั่นป่วน มันแบบมันไม่เป็นตัวของตัวเองทุกคน รู้สึกได้เลย ประสาทจอยนี่เสียหมดละ แล้วลูกสาวจอยก็เลิกงานมากินข้าวเนี่ยไอตัวโตเนี่ย น้องแอนอะ นี่ น่าจะ ไปก็ได้ประมาณนี้ พวกกุ้งหอยปูปลาในตลาดสดก็เยอะแต่จอยไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆ จอยไม่ได้ถ่าย ขี้เกียจ ถ่ายแล้วถ่ายอีกตลาดปลา แต่ว่าตลาด ในลีดอะในลีดใน market อะ วันนี้ของขายเยอะแต่ว่าเสื้อผ้าของมือสองขายเยอะเยอะ เพราะว่า คนเข้ามาขายพวกอะไรนะเพื่อนๆ เสื้อกันนงกันหนาว ผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน แช่ไว้ก่อนเนาะ ค่อยล้าง เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ซื้อ อันนี้เอามาไว้นึ่ง ไม่นึ่งก็คั่ว เนี่ยนะ ไว้กินช่วงคริสต์มาสจ้ะ เพลินๆ นั่งคุยกันกับลูกกับเต้า นั่งกินแทะไปเพลินไป ท้องอืดดีนี่ โอ้ นั่งผสมลมปล่อยลมใส่กันนี่นะ โอ้ ตายตายตาย เอาเพื่อนๆ นะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย